ร่วมสร้างนักสำรวจโดย น้ำดื่มตราสิงห์
โอ้โห นี่คงเป็นเก้าอี้ทำฟันรุ่นแรก ๆ เลยนะคะคุณลุง เพราะว่ายังเป็นไม้อยู่เลยอะค่ะ เมื่อวันก่อนน้ำขิงไปหาคุณหมอฟัน เป็นเก้าอี้ไฟฟ้าเบาะนุ่มๆแล้วล่ะค่ะ
อืม
แล้วน้ำขิงไปหาหมอฟันทำไมล่ะจ๊ะ
อ๋อ น้ำขิงไปหาหมอฟัน เพราะว่าให้คุณหมอดูค่ะว่าต้องถอนฟันไหม เพราะว่าฟันด้านในของน้ำขิงอะซ้อนกันอยู่ค่ะ คุณหมอบอกว่าอาจจะต้องถอนแต่ไม่ต้องจัดฟันค่ะ
ดีแล้วล่ะจ้ะ เพราะว่าพี่เองเนี่ยก็เคยจัดฟันมาก่อน ซึ่งก่อนจะจัดเนี่ยก็ต้องไปถอนฟันเกข้างหน้าออก แล้วถึงใส่เหล็กดัดฟันได้ ซึ่งพี่ไม่อยากจะบอกเลยว่ามันทั้งเจ็บแล้วก็ทรมานมากเลยนะ
ว่าแต่ถอนฟันเกเรแล้วทำไมต้องจัดฟันด้วยล่ะคะ
ที่เขาจัดฟันเพราะว่าแก้ปัญหาฟันเก ฟันขึ้นไม่เป็นระเบียบ ฟันสบกันอย่างผิดปกติ ฟันบนหรือฟันล่างยื่นออกมา หรือว่ามีช่องว่างระหว่างฟันมากเกินไป จนบดเคี้ยวอาหารได้ไม่ดี กระทบกับโครงสร้างของใบหน้าก็มี ถ้าเป็นตั้งแต่เด็กเล็กๆ ก็จะมีผลกับการขึ้นของฟันแท้ด้วย แล้วก็ยังทำความสะอาดทั่วถึงได้ยากด้วยล่ะ
อ้าว แล้วที่หนูเห็นพี่ๆวัยรุ่นเขาใส่เหล็กดัดฟันสีสวยๆกันนะคะ เขามีปัญหาเรื่องฟันทั้งฟันเก ฟันซ้อนและฟันหักเหมือนที่คุณลุงบอกทั้งหมดเลยเหรอคะ
คงไม่ใช่ทั้งหมดหรอก เพราะว่าบางคนเนี่ยก็ไปติดกับค่านิยม ต้องทำใบหน้าให้คางให้มันเรียวเล็ก เขาก็เลยไปจัดฟันจัดเหงือก แล้วก็บางคนก็ไปติดกับแฟชั่น ไปเห็นไอ้เหล็ก ดัดจัดฟันเนี่ยมันเป็นสีสี จริงๆแล้วเนี่ยแต่เดิมเนี่ยพอเขาดัดฟันใหม่ๆด้วยเหล็ก คนเรียกโอ้ฟันเหล็ก แล้วดูแล้วมันน่าเกลียดออก เขาก็เลยมีกุศโลบาย เอาสีไปเติมไปแต่ง ทำให้ดูเด่น มันก็เลยกลายเป็นแฟชั่นว่าโอ้โหวัยรุ่นต้องจัดฟัน ก็เลยบางคนเนี่ยไม่ได้มีปัญหาหรอกก็อยากเอาเหล็กไปใส่เอาสีด้วย
แล้วน้ำขิงรู้ไหมว่าการที่มีเหล็กหรือว่ามีลวดเนี่ยเข้าไปติดอยู่ที่ฟันของเรา เวลาที่เรากินอาหารเข้าไป เศษอาหารเหล่านั้นเนี่ยจะเข้าไปติดตามซอกฟันต่างๆของเรา เวลาที่เราจะกินอาหารก็ควรที่จะต้องระวังด้วย พวกขนมหวานช็อกโกแลตหมากฝรั่งลูกอมเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรกินเลย เพราะการทำความสะอาดฟันหรือการแปรงฟันนั้นเนี่ยทำได้ยากมาก และถ้าเกิดว่าเราแปรงฟันไม่ดีก็จะทำให้เกิดฟันผุเกิดโรคเหงือกอักเสบต้องกลับไปหาคุณหมอในการรักษาอีกครั้งหนึ่ง แล้วแถมการจัดฟันเนี่ยนะมีราคาแพง แล้วก็จัดครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เวลาถึง 2-3 ปีเป็นอย่างน้อยเลย เพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่เราจะดัดฟันเนี่ยคุณหมอเขาจึงให้เราไปตรวจสุขภาพปากแล้วก็ฟัน มีการดูโครงสร้างของใบหน้าก่อนแล้วก็หลังจัดฟันด้วย เพื่อที่จะให้เรารู้ถึงความจำเป็น แล้วก็รู้ข้อดีข้อเสียก่อนที่เรานั้นจะตัดสินใจด้วยจ้ะ
เท่าที่น้ำขิงฟังคุณลุงกับพี่ดาวบอกแล้วเนี่ย น้ำขิงว่าเรื่องจัดฟันเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่กว่าที่น้ำขิงคิดไว้เยอะเลยนะคะ ว่าแต่น้ำขิงเดินดูในพิพิธภัณฑ์มาแล้วเนี่ย เห็นมีไม้จิ้มฟันทั้งที่เป็นแบบไม้แล้วก็พลาสติกเขามีใช้มาตั้งแต่โบราณเลยเหรอคะ
มันช่างสังเกตจริง
ใช่แล้วล่ะจ้ะ แล้วคุณหมอเนี่ยก็บอกพี่ว่าถ้าเกิดว่าเรานั้นใช้ไม้จิ้มฟันไม่ถูกวิธี ใช้ทิ่มไปตามซอกฟัน หรือว่าทิ่มจากด้านหน้าทะลุไปถึงด้านหลังฟันเนี่ยนะ มันก็จะทำให้ยอดเหงือกของเรานั้นต่ำลง แล้วระหว่างฟันของเราก็จะห่างขึ้น เศษอาหารก็จะเข้าไปติดตามซอกฟันได้ง่ายขึ้นด้วยจ้ะ
ลุงมีวิธีที่ดีกว่านั้นอยู่นิด หนึ่งเราแปรงฟันให้ถูกต้องถูกวิธี และก็ใช้ไหมขัดฟัน มันทำจากไนล่อนเส้นเล็กๆ มันไม่ทำให้เหงือกล้นเหงือกอักเสบด้วย แล้วก็ มันทำความสะอาดได้ดี หมดจดดี